สวัสดียามเช้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ระวังพายุฤดูร้อนด้วยครับ ช่วงนี้กำลังจะมาแล้ว วันนี้เราจะพามาหาผักไปดองกินกันครับ นี่ ถะงันครับพี่น้อง นี่ បងប្អូនអើយ ถะงัน កំពុងចេញផ្កា ចេញត្រួយមើល ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ ภาษาเขมรเขาเรียกถะงันนะครับ ผักถะงัน นี่เอาไปดองครับ แล้วก็กินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาร้าผัด ปลาร้าผัด อร่อย ឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់ แม่បងប្អូន นี่ ใครอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องนี่ หน้าบ้านผมเองนี่แหละ เก็บเลยไม่หวง ได้นี่ ดอกออกเต็มเลยนี่ นี่ บรรยากาศเช้าๆ เด้อพี่น้อง นี่ โม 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 แบะยัว แบะยัว โม
ครับ ออกมาเลือกชมกันได้